ก่อน อันนี้ตัวอะไรคะ
วอแหวน
อ่า เขียนด้วย take a note ด้วย
ฟอฝา
ไหน อ่า นี่ฝอฝาเพราะฉะนั้นต้องเขียน take note ตรงนี้ด้วย ว่าฝอ ฝอฝา
โอ้
ฝอ ฝอ
นี่น้อง
ฝอ ฝอฝา
โอ้แล้ว
อ่า ฝา
Wow.
อ่า โอเค อ่า ทีนี้ next ตัวอะไรต่อ
That's the pan.
อันนี้ตัวอะไร
I thought it was a pan.
หืม
จอจาน
ไม่ใช่ พอพาน
You can make it a pan.
อ่า เขียนก่อนพอพาน พอพาน อันนี้ด้วยอ่ะ
You're cooking a diamond.
ถ้าหนูเอานี้คอ ควายคอควายลอลิง
No, wait.
ก็ต้องลอลิง อืม
พาน
โอเค
พอแพน
Egg inside.
อ่ะ
พอแพน พอพาน
Bacon.
อย่าเพิ่ง draw picture สิขา เขียนคุณให้คุณครูก่อนเรา
พาน
Now I made a pan.
วิอ่าโอเคไม่ค่อยมีทางละ
พวกนี้อะไรเหรอ
What is this?
นอเนน
Huawei?
นอ เนน
Huawei? I should get some.
No.
นอเนน N O R ไหมนอ
Clean.
นอเนน อันนี้วอแหวน อ่ะ แล้วอะไรต่อนี้ บอ
Now I have to pack this.
โอเค อันนี้ โอเค practice บอใบไม้ อันนี้อะไรลูก ขอ โอเค
ดอเด็ก
ไม่ใช่พอพลนะ เมื่อกี้พอพานนะ อันนี้หนูเขียนผิดแล้วเดี๋ยวหนูจะอ่านผิดลูก This one this one is gonna be พอพาน
รอเรือ
so should be A โอเคพอพานอ่ะฮะ
พอพาน
พอพาน โอเคบอ
บอเด บอใบไม้
บอใบไม้
บอบา
ปอปลา
พอพาน
ผอผึ้ง
I need glasses.
อันนี้ผอผึ้ง พลอยคำว่าผึ้งสะกดยังไงดีลูกผึ้ง
พอ
P E U N G โอเคผอผึ้ง
พอน Penguin.
ผอผึ้งกับ B B นี่คือภาษาไทยเรียกว่าผึ้งนะลูก อ่ะอันนี้ฟอ
Is that how you Is that how you spell penguin?
ฝา พอแพน พอพาน โอเค
How do you spell
เต่า
ฟอฟัน
พอซอมเผาเผาเต่า
อ่า พอสำเภา
Yes.
มอม้า
มอม้า
No, Mama was the ดาวดาว
แล้ววัน
Um,
ดาว
ยอ
ดาว
ยอยักษ์
ยอ ยอยะ
โอเค
รอ
Oh.
รอ
รอเรือ
รอ
รอลอลิง
ลิง
and the last one
วอแหวน
วอแหวน โอเค so you want to study first and โอเคอ่ะ
เต่า
study ค่ะ อ่ะ อันนี้คะ ตัวอะไรต่อ
ดอ
ถอ ถอถุง
ทอ
อ่ะหนูเขียนก่อนถ อ
How do you spell ถอถุง
T A O
H A O
ถอ
T A
T A O ถอ แล้วก็ถุง ถุงอะไรลูก T U N G ได้ไหม
Was can I pet it? Can I pet? T what?
study ก่อน
นี่เรียกภาษาไทยว่าอะไรคะ
T what? ขอบคุณค่ะ
ถุงถุงอะไร T U N G ไหม T U N G ไหม
What do you call this in
T U N
ฮะ
A dog.
G
In Thai?
อ่ะสาวขอ
หมา
ถุง
หมา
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 ถุง อ่า
Do you know the word
อ่า and
สุนัข
next one
Where's that?
สุนัข
อะไรลูก โอเคอ่า
สุนัขก็แปลว่าหมานะลูก
it's a J
ไม่ใช่สุวัสด์
อ่ะเดี๋ยว one ทอท
กอไก่
หาร อ่ะเขียนก่อนทอทหาร
ทอทหา
ทอทหาร เขียนก่อนทอทหาร
ร
ทอท ทอ ทา
What is this again?
ทอทาหารหอพึ่ง
ม้า มอม้า
พอพึ่ง
เสร็จแล้ว
มอม้า
How do you spell that?
ทหาร
มอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะนั่งรถมาเดี๋ยวจะเรียนเรื่องสระ
One, two, oh, I can't remember the eight.
ทีนี้ เซนกับพิน
Fly.
อืมพอ
ครับ
นี่คือมอมา
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ high five ครับ เก่งมากครับ เย่โอเค
ทอทหาร
พินค่ะพินไปนั่งกับเซนเดี๋ยวครูสอนสระพร้อมกัน
ฟอฟัน ฟอซอง
เออ
พอ
เพราะว่าหนูเรียนสระแล้วนั่งด้วยกัน
มอแม่
สุดรอครับ กระเถิบมาหน่อย
ยอย
ประชึบประชึบประชึบโอเค ให้เพื่อนนั่งหน่อย ลูก
I think we're gonna win. How do you spell this?
มอม้ายอยักษ์
ยอหญิง
ที่เขียนนั่น